กราบสวัสดีค่ะพี่น้องเขต2ที่เคารพรักต่อไปจะเป็นการ เลือกตั้งตัวแทนเขต2นะคะขอพี่น้องเขต2ขอเรียก อบจจังหวัดหนองบัวลำภูคุณสรัญญา ว่าที่ผู้สมัครอันนี้เขต4เนาะค่ะเนาะ พี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดฝากไปเด้อเขต2เจ้าหน้าที่มากเลยค่ะ จุลิพรสินทุไพ่ค่ะพี่น้องฝากเนื้อฝากตัวได้เด้อ แม่งาน
ของเขตหนึ่งคือจุติพรเสนทุไพร จำชื่อนี้ไว้นะ
ฝากเด้อฝากที่ใช่เด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้น
ของพรรคพลังประชารัฐหลังจาก
จักสิขึ้น ให้มนต์มาหาเรื่องสารพัดที่หาไปสิ
ดังๆครับขวัญใจพี่น้องอีสานคนใหม่ครับดังๆครับ ติดตามด้วยศาสตราจารย์ ตบมือดังต้อนรับท่านร้อยพญาเหยียบเมืองครับพี่น้องร้อยเอ็ดครับตบมือให้ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองอีกครั้งในประชารัฐท่านรองท่านศาสตราจารย์ดร ยินดีต้อนรับท่านสส หลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสมศักดิ์ภูเงินสสจังหวัดขอนแก่นตบมือดังต้อนรับท่านเอกราชช่างเหลาสสบัญชีรายชื่อจังหวัดขอนแก่นประธานฟุตบอล
เซี่ยวกันเซี่ยวกัน
และคุณนายท่าน เดี๋ยวให้ ที่มาให้การต้อนรับมา เกียรติท่านร้อยเอ็ดอีกครั้งหนึ่งครับ
วันไปแล้วว่าร้อยเอ็ดพร้อมแล้วครบแล้ว7เขตพร้อมทำ primary vote พร้อมส่งผู้สมัครสสไม่ว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราพร้อมไหม พร้อมส่งกี่เขตดี ส่งทั้ง7 เขตถูกไหมคะก็ฝากไปชักชวนเพื่อนฝูงมาเป็นหรือว่าญาติพี่น้องมาเป็นสมาชิกว่าเราจะ ขอมารับใช้พี่น้องในจังหวัดร้อยเอ็ดและในภาคอีสาน
การจัดการวันนี้ครับคือคุณจุรีพรศรีสุภัยประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีว่าที่ ตบมือดังๆอีกครั้งให้กับศาสตรา
เรียนท่าน ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็ลงมาดูแลแล้วก็มาทำฝนหลวงให้เมื่อปีที่แล้วนะคะ พี่น้องทุกเขตพูดว่าค่ะว่าเอา120เพิ่มมาเป็น140โต๊ะเมื่อพี่น้องนะคะ ทุกเขต
นี่ไม่ใช่แค่ที่รู้จักกันรู้จักทั้งตระกูล ไม่ว่าตระกูลจะไปอยู่พรรคไหนก็รู้จักหมด ล่าสุดมีกับหยางที่เป็นรอง หัวหน้าพรรคใช่ไหมหรือเป็นตำแหน่งว่า เอาว่าที่ผู้สมัครหลายๆท่านที่นั่งยืนขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวผมไม่ต้องแนะนำเนี่ยพอรู้ตัวชาวจังหวัด101 101ครับสวัสดีครับ ต้องกราบขออภัย ที่มาช้า ใจเย็นๆแน่ แล้วผมก็สั่งการนี้ว่าให้ปรับแปลงที่ใจไม่ได้เสร็จคุณนะ เรียบร้อยหมด แล้วบักขามเรา ถ้าบักขามน้อยแปลว่าอะไร ร้อยเอ็ดทำไมมันถึงโด่งดัง มันไม่ได้ใช้อาศัยน้ำจากลูกชาย4 คน นี่ก็ว่าเสียไป2 คน เดี๋ยวเนี่ยจะทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชน ผมจะพูดอีก2 นาที ประเทศไทย มันไม่ใช่ด้ามขวานทองมันคือสามเหลี่ยมพีระมิด สามเหลี่ยมพีระมิดเนี่ยนะครับ ถามว่าฐานรากสำคัญไหม สำคัญมากอาจารย์แบบ สำคัญมากพี่เอกราช ฐานรากนี่ถ้ามันไม่เข้มแข็งข้างบนเนี่ยนะ มันก็จะล้ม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 จนไม่เหลืออะไร ผมถามว่าฐานรากคือใคร ฐานรากคือพี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับ ท่านนี่คือบุคคลสำคัญ ท่านคือฟันเฟืองสำคัญ ถ้าฐานรากมันล้มนะฮะ ต่อให้นายกเก่งยังไงก็ไม่สามารถที่จะรักษาประเทศไทยได้ ก็ฝากทุกท่านไว้ นะครับ ก็ เดี๋ยวพวกเราก็จะ
มือกับพี่น้องที่จะลงสสในสมัยหน้า การพรรคพลังประชารัฐจะเดินทางมากินข้าวที่สำนักงานนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับผมเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่น ไปพบพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นโดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่น นะครับผู้นำท้องที่จังหวัดขอนแก่นนะครับและช่วงสายวันนี้ก็เดินทางไปที่กาฬสินธุ์ที่จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับก็อยากจะกราบเรียน ถึงพี่น้องชาวอีสานนะครับผ่านพี่น้องสื่อมวลชนว่า มันถึงเวลาแล้วพี่น้องชาวอีสานต้องตื่นนะครับ แล้วก็มาร่วมมือกัน นะครับในการที่จะ ระดมความคิดนะครับสรรพกำลังมาช่วย นะครับพัฒนาจังหวัดอีสาน นะครับทุกๆจังหวัดทั้งอีสานเหนืออีสานใต้อีสานบน ให้มันเจริญนะครับเพราะว่าคนอีสานนะครับ คือจำนวนประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทย นะครับดังนั้นเวลาพูดถึงอีสานแล้วอย่าให้คนดูถูกว่าอีสานลำบากอีสานยากจนอีสานแล้ง เรื่องเหล่านี้มันต้องหมดไปนะครับ ผมในนามของพรรคพลังประชารัฐนะครับซึ่งวันนี้เดินทางมาจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นกรณีพิเศษที่มาประชุมกับสมาชิกว่าเราต้องปลุก นะครับปลุกขวัญและกำลังใจให้คนอีสานต่อสู้เพื่อคนอีสานซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทย นะครับต่อไปต้องมองอีสานว่าโอ้เจริญ คนอีสานอยู่ดีกินดี นะครับไม่มีคนแบบระดับเพดานความยากจนให้น้อยลงนะครับต้องไม่มีอีสานแล้งที่จะทำยังไงสิ่งนี้ต้องมาช่วยกันนะครับก็ถือว่าวันนี้เป็น ฤกษ์ดียามดีครับที่มาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งทางพรรคก็มอบหมายให้พี่เอกราชดูแลนะครับอีสานบนทั้งหมดตอนนี้ ผมในฐานะเป็นเลขาพรรคและเป็นคนบ้านๆนะครับเป็นคนบ้านนอก นะครับเราเข้าใจพื้นเพและความต้องการคนบ้านนอกนะครับคนบ้านๆอย่างเรา ผมเชื่อว่า มันถึงเวลาแล้วที่อีสานต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับพลังประชารัฐคือการรวมพลังของประชาชนบวกกับรัฐบาลที่ต้องเดินไปด้วยกันนะครับ คือผมมีความเชื่อมั่นว่า ในการเลือกตั้งสมัยหน้าซึ่งเราไม่รู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่ นะครับพรรคพลังประชารัฐจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน